ทำไมคนจีนจึงรักฟ้าหญิงสิรินธร มิตรภาพสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนมีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานนับตั้งแต่ราชวงศ์ฮั่นตะวันตก ก็เริ่มมีการส่งทูตไมตรีต่อกันจวบจนปัจจุบันนี้ กล่าวได้ว่าบุคคลสำคัญที่มีส่วนทำให้ความสัมพันธ์ฉันมิตรเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างสองประเทศได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องและใกล้ชิดขนาดนี้ก็คือ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระองค์ทรงสร้างคุณูปการอันยิ่งใหญ่ต่อการกระชับความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างไทยจีน สำนักข่าวชินหัว ประเทศจีนเปิดตัวหนังสือรวมภาพชุดสายสัมพันธ์อันไม่มีที่สิ้นสุดครบรอบ 30 ปี การเสด็จพระราชดำเนินเยือนจีนของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพราะฉะนั้นชาวจีนทั่วไปจึงคุ้นเคยกับการเรียกขานพระนามของพระองค์ว่าฟ้าหญิงสิรินธร นับตั้งแต่ได้ทรงเสด็จเยือนประเทศจีนเป็นครั้งแรกในปีพ.ศ. 2524 ตั้งแต่วันที่ 12 พฤษภาคม 2524 ฟ้าหญิงสิรินธรทรงเสด็จเยือนประเทศจีนเป็นครั้งแรก มาจนถึงปัจจุบันนี้ช่วงระยะเวลาแค่ 33 ปี พระองค์ก็ทรงเสด็จเยือนจีนได้ครบหมดทุกมณฑลทั้งๆ ที่แผ่นดินจีนมีความกว้างใหญ่ไพศาล ได้พบผู้นำจีนหลายต่อหลายท่าน ได้เห็น ได้เรียนรู้เกี่ยวกับจีนในหลายๆ ด้าน จนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจีน ในหนังสือการเสด็จพระราชดำเนินของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ตามเส้นทางสู่ที่ราบสูง พระองค์ทรงบันทึกถึงความประทับใจในช่วงระหว่างเสด็จเยือนเมืองจีนว่า เวลามาถึงแต่ละครั้ง ได้มีสิ่งตื่นเต้นได้เห็นทุกๆ ได้รู้สิ่งใหม่ๆ ที่ยังไม่มี และคนอื่นคงหาโอกาสนี้ยาก และได้ตรัสถึงความประทับใจที่มีต่อคนจีนว่า คนจีนเป็นคนที่มีนิสัยคบง่าย และมีคุณสมบัติหลายๆ อย่างที่คิดว่าเข้ากันได้ ประเทศก็ใหญ่ มีอะไรที่จะให้ศึกษาหรือมาดูมาก เรียกว่าไม่ซ้ำเลย เพราะเหตุผลเหล่านี้จึงทำให้พระองค์ทรงสนพระทัยเกี่ยวกับจีนในทุกๆ ด้าน ทรงทุ่มเทให้กับการเรียนภาษาจีน การเขียนพู่กันจีน การวาดภาพจีน และการฝึกรำมวยไทเก๊กเป็นต้น พระองค์ทรงร่ำเรียนได้อย่างเชี่ยวชาญ จนคนจีนภูมิใจมากที่มีเจ้าฟ้าหญิงของประเทศเพื่อนบ้านให้ความสำคัญต่อวัฒนธรรมของประเทศจีนมากเช่นนี้ นอกจากนี้ในระหว่างการเยือนเสด็จจีนทุกๆ ปี พระองค์ยังถ่ายทอดประสบการณ์การเยือนแผ่นดินจีนตั้งแต่ครั้งแรกเป็นลายลักษณ์อักษร พระราชนิพนธ์ให้คนไทยได้อ่าน อย่างเช่น หนังสือเรื่องยำแดนมังกร บุ้งไกลในรอยทราย เจียงหนานแสนงาม และการเสด็จพระราชดำเนินของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ตามเส้นทางสู่ที่ราบสูงเป็นต้น นอกจากนี้ในฐานะที่เป็นนักอักษรศาสตร์ พระองค์ทรงให้ความสำคัญต่อนวนิยายจีนเป็นอย่างมาก ถ้าเป็นเรื่องที่พระองค์ทรงชอบเป็นพิเศษทรงแปลเป็นภาษาไทย เช่นหนังสือเรื่องผีเสื้อและนารีนครา ถ้าพูดถึงฟ้าหญิงสิรินธรไม่ว่าชาวจีนหรือมิตรต่างแดนอื่นๆ ใครก็บอกว่าพระองค์เป็นผู้นำเป็นฟ้าหญิงที่เข้าถึงง่ายไม่ถือพระองค์ไม่ว่าจะเสด็จไปเยือนต่างประเทศใด พระองค์จะวางตัวอย่างเรียบง่ายเหมือนคนธรรมดาทั่วไป ไม่ได้วางตัวเหนือผู้อื่น ทั้งๆที่พระองค์มีฐานะเป็นเจ้าฟ้าหญิง อย่างเช่น ช่วงเวลาที่ทรงเสด็จไปเรียนที่มหาวิทยาลัยปักกิ่ง อาจารย์ยิงเล่าให้ฟังว่าตอนไปสอนพระองค์ครั้งแรก พวกอาจารย์อย่างน้อยก็ต้องระมัดระวังบ้าง แต่พอเจอพระองค์กลับพบว่า พระองค์เป็นกันเองไม่ถือพระองค์ พระองค์ทรงเฉลียวฉลาด ชอบเรียนรู้มากๆทำให้อาจารย์รู้สึกในช่วงเวลาสอน เป็นเรื่องเพลิดเพลินเข้าถึงจิตวิญญาณไปด้วย ดังนั้นเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2552 มีการประกาศว่าชาวจีนทั่วประเทศได้โหวตยกย่องให้ฟ้าหญิงสิรินธรเป็นมิตรที่ดีที่สุดในโลกของคนจีนและประเทศจีน <coughs> ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นราชนิกูล พระองค์เดียวในโลกที่เสด็จเยือนจีนมากที่สุด เป็นฟ้าหญิงที่คนจีนรู้จักมากที่สุด และเคารพรักพระองค์เสมือนหนึ่งเป็นเพื่อนสนิทที่สุดคนหนึ่งของชาวจีนทั้งประเทศ ที่มาของเรื่องนี้โดยนักศึกษาหลักสูตรปริญญาโทสาขาผู้นำทางธุรกิจสังคมและการเมืองมหาวิทยาลัยรังสิต